ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทีมข่าวย้อนบทสัมภาษณ์ในวันที่ 28 กรกฎาคม 63 ของนายชัยพลวิภา หรือลุงพล ลุงของน้องชมพู่ระบุว่า เรื่องช่วงเวลาไทม์ไลน์วันที่ 11 พฤษภาคม 63 ช่วงที่กลับมาจากสวนยาง หลังไปวัด GPS จนกระทั่งก่อนออกไปรับพระในช่วงเวลา 9:30 น.ถึง 9:45 น.หลังจากตนออกจากสวนยาง 9:22 น.หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ซึ่งน่าจะเป็นช่วงเวลา 9:30 น.จากนั้นตนได้เอาพวกมีดกรีดยาง ยากันยุงที่อยู่ที่รถ เอาออกมาวางไว้ในครัวซึ่งอยู่หน้าบ้าน จากนั้นตนก็เดินเข้าบ้าน โดยตนเป็นคนเปิดผ้าสแลนสีดำออก ซึ่งตอนนั้นรถกระบะยังจอดอยู่ในบ้าน จากนั้นตนก็ถอดเสื้อผ้าออก เหลือแค่กางเกงขาสั้น ตนก็ไปอาบน้ำ โดยเดินออกไปอาบน้ำแปรงฟัน สบู่ไม่ถู ตนไม่รู้ช่วงเวลาของการอาบน้ำ ตนก็เปลี่ยนชุดใส่เสื้อผ้า จากนั้นก็ติดเครื่องยนต์ ก็ไม่ได้ดูเวลาคิดว่าน่าจะใกล้เวลา 10 นาฬิกา จึงออกจากบ้าน หลังจากตนทำธุระในบ้านเสร็จ ก็ต้องรีบออกไปรับพระ ตนก็ต้องเหลือเวลาให้ป้าแตนอาบน้ำด้วย ซึ่งตอนที่ตนออกจากบ้าน ป้าแตนก็ยังอยู่ในบ้านยังไม่ได้อาบน้ำ ระหว่างทางยืนยันว่ายังไม่เจอน้องสดิ้ง ยังไม่รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไป ไม่มีใครมาที่บ้านระหว่างที่ตนอาบน้ำ น้องสดิ้งก็ยังไม่มา ตนไม่ได้ออกไปนอกเขตของบ้านเลย หากตนออกไปเจอน้องสดิ้ง ตนต้องถามอยู่แล้ว ซึ่งตนไม่เห็นจริงๆ ทีมข่าวสอบถามนางนลินเงินนาม พยานของลุงพลว่าจำได้หรือไม่ว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปลงมาเจอลุงพลตอนกี่โมง โดยนางนลินเปิดเผยว่า ตนกลับจากสวนมันสำปะหลัง มาเจอลุงพลในสวนยางในเวลาประมาณ 9 โมงกว่าๆแต่ระบุไม่ได้ว่าเป็น 9 โมงกี่นาที เพราะตอนนั้นตนไม่ได้ดูนาฬิกา ตอนนั้นลุงพลกำลังจดเลข GPS แผนที่สวนยางอยู่ และตนนั้นไม่เคยระบุเรื่องของเวลา เจอลุงพลว่าเป็นเวลา 9:22 น.ซึ่งตนและลุงม็อกก็ให้การเป็นการคาดการณ์เวลาเอาทั้งหมด ไม่เคยระบุแน่ชัด และลุงพลก็ไม่เคยสั่งให้ตนระบุเวลาเท่าไหร่ แต่ตนนั้นก็ให้การกับตำรวจในเวลานี้มาตลอด อย่างไรก็ตามสำหรับกรณีที่ลุงพลถูกเจ้าหน้าที่เชิญตัวไป เกี่ยวกับเรื่องของการรุกป่าสงวนตนก็รู้สึกเป็นห่วงแต่ก็ต้องปล่อยไปตามกระบวนการ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ทนายรัชพลศิริสาครให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการทุบโต๊ะข่าวช่อง amarintv 34 ว่า ตนคิดว่าขณะที่เจ้าหน้าที่นั้นลงไปที่บ้านลุงพล ยังเบานะครับเพราะตอนแรกคิดว่าจะมาพร้อมหมายจับแต่เท่าที่ฟังการสนทนาเป็นการขอความร่วมมือมากกว่าตนก็ได้ให้กำลังใจมาเป็นพิเศษหลังจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าหน้าที่จะออกหมายจับหรือไม่ ทั้งนี้จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นความผิดซึ่งหน้าสามารถออกหมายจับได้เลยและโทษก็หนักอยู่เหมือนกันแต่ลุงพลก็สามารถที่จะประกันตัวออกมาได้สิทธิ์ของลุงพลคือการได้ประกันตัวส่วนตำรวจก็เช่นกันมีสิทธิ์คัดค้านการประกันตัวแต่ก็ต้องมีเหตุผลประกอบว่าทำไมคัดค้านเช่นไม่มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่ง มีพฤติกรรมจะหลบหนีแต่ตนมองว่าตำรวจควรให้ประกันตัว ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้ามาที่บ้านลุงพลป้าแตนก็โทรศัพท์มาหาตนด้วย ต่อไปจะเป็นอย่างไรก็ว่ากันอีกที สำหรับความผิดในข้อหารุกป่าสงวน ก็จะมีโทษตั้งแต่จำคุก 1-10 ปี ตนก็พยายามเช็คเที่ยวบินแล้วแต่ไปกกอกไม่ทันจึงได้ประสานให้ทนายในพื้นที่เป็นผู้ดูแลโดยทนายได้เข้าไป หลังจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้ลงพื้นที่ตรวจสอบพญานาคแล้ว 1-2 ชั่วโมงหลังจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขตดงหลวงเข้าเชิญตัวลุงพลจากบ้านกกอก มายังสภ.ดงหลวงเมื่อเวลา 14:30 น.เพื่อสอบปากคำก่อนแจ้งข้อกล่าวหา ในคดีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติกระทั่งถึงเวลา 18 นาฬิกา รวม 3 ชั่วโมงมีช่วงหนึ่งที่ลุงพลออกมาจากห้องสอบเดินไปเข้าห้องน้ำจากนั้นกลับเข้าไปนั่งอยู่ภายในห้องสอบดังเดิมซึ่งยังไม่มีทีท่าว่าจะเสร็จสิ้นในเวลาใดเจ้าหน้าที่ป่าไม้ให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าจะเสร็จสิ้นในเวลา 20 นาฬิกาส่วนบรรยากาศหน้าห้องปฏิบัติการสภ.กกตูมห้องสอบสวนลุงพลมีป้าแตนหรือนางสมพรหลับโพภรรยาลุงพล และหลานสาวนั่งเฝ้าอยู่ที่โต๊ะไม้หน้าห้อง ยังไม่ยอมลุกออกไปไหนทั้งที่ก่อนหน้านี้ไปนั่งอยู่ในรถกระบะส่วนตัวเนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้ป้าแตนเข้าไปรับฟังด้านใน อนุญาตเพียงทีมทนายเท่านั้น ขณะที่ภายนอกยังสังเกตว่ามีสื่อหลักหลายสำนักเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมาติดตามทำข่าว ส่วนกลุ่มยูทูบเบอร์ที่เคยเกาะติดลุงพลมาตลอดก็พากันยกทีม กันมาไลฟ์สดและทำคลิปความเคลื่อนไหวรายงานข่าวให้กลุ่มแฟนคลับของลุงพลป้าแต๋นได้ติดตามรับชมตลอดเวลาและยังสังเกตว่าจะมีการสลับการไลฟ์สดอัปเดตสถานการณ์หมุนเวียนกัน ส่วนตำแหน่งการยืนเพื่อทำหน้าที่รายงานข่าวมีการแบ่งลักษณะคนละครึ่ง ซีกปีกซ้ายจะเต็มไปด้วยกล้องมือถือไลฟ์สดของยูทูบเบอร์ส่วนปีกขวาเต็มไปด้วยผู้สื่อข่าวที่มาทำข่าวขณะที่บริเวณรอบๆสภ.กกตูมยังมีทีมสายตรวจของป่าไม้เดินทางมาดูแลความเรียบร้อยและติดตามการสอบปากคำของลุงพลในวันนี้ ภายหลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้และตำรวจสภ.กกตูมได้สอบปากคำลุงพลในใช้เวลากว่า 4 ชั่วโมงเจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวป้าแต๋นเข้าไปในห้องสอบปากคำกระทั่งเวลา 18:45 น.ตำรวจสภ.กกตูมซึ่งมีร้อยเวรสอบสวนพาป้าแต๋นและหลานสาวเข้าไปด้านในห้อง ธุรการของโรงพัก เพื่อทำเรื่องขอยื่นประกันตัว หลังถูกแจ้ง2ข้อกล่าวหา 1. บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ 2. ครอบครองไม้หวงห้าม ส่วนมูลค่าหลักทรัพย์พนักงานสอบสวนกำลังพิจารณาคาดว่า 100,000 บาท ส่วนป้าแต๋นเตรียมกระเป๋าสะพาย1ใบสีม่วงเทา ยังไม่ทราบว่าด้านในเตรียมเงินสดมาหรือไม่ หรือใช้หลักทรัพย์อื่นประกันตัว ในเวลา 18:53 น.เจ้าหน้าที่ป่าไม้ ได้ขึ้นรถตู้คันเดิมที่มาส่งลุงพลที่โรงพักสภ.กกตูมและขับรถออกไปโรงพัก กลับออกไปซึ่งบอกสั้นๆว่าต่อจากนี้จะเป็นขั้นตอนของพนักงานสอบสวนสภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหาร ทนายรัชพลกล่าวด้วยว่าปกติแล้วในคดีบุกรุกป่าสงวนจะใช้เวลาสอบสวนอย่างน้อย 4-5 ชั่วโมงถ้าป้าแต๋นหอบหลักทรัพย์ไปเช่นนั้นตนก็คิดว่าลุงพลได้ประกันตัวอย่างแน่นอนนอกเสียจากว่าตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวเพราะผู้ต้องหามีพฤติกรรมหลบหนีหรือไม่มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งแต่ลุงพลก็ไม่มีท่าทีท่าทางที่จะหลบหนีอีกทั้งสิทธิ์ของลุงพลสามารถอ้างได้ว่าการสร้างพญานาคดังกล่าวเพราะไม่รู้ว่าผิดกฎหมายแต่ศาลจะฟังหรือไม่ต้องดูอีกที ถ้าวันนี้ไม่ให้ประกันตัวลุงพลจะต้องนอนที่โรงพัก และวันรุ่งขึ้นญาติก็สามารถไปประกันตัวที่ศาลได้ ครั้งแรกที่เจอลุงพลตอนนั้นลุงยังไม่สร้างพญานาคแต่ตอนเข้าไปล่าสุดเป็นตอนที่ลุงพลทำร้ายนักข่าวก็ยังไม่ได้คุยเรื่องพญานาคกระทั่งจะลงไปคุยดันมาถูกจับเสียก่อนวันนี้ แต่มันจะเป็นเกมระหว่างสองทนายคนดังหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนอกจากนี้ผมเชื่อว่าไม่ใช่พรุ่งนี้ 28 มกราคม 64 แน่ๆที่จะออกหมายจับคดีน้องชมพู่เพราะตอนนี้ตำรวจยังทำงานอยู่ยังไม่นิ่งเลยเพราะถ้านิ่งแล้วก็อาจจะกำลังสรุปสำนวนเพื่อออกหมายจับผมแน่ใจว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะเส้นผมต้องโยงไปถึงผลสอบสวนไม่ใช่แค่เครื่องจับเท็จผลออกแล้ว สามารถออกหมายจับได้เลยทนายรัชพลกล่าวอย่างไรก็ตามทนายรัชพลกล่าวด้วยว่าทนายสิทธาก็อาจเหมาะสมดูแลคดีน้องชมพู่มากกว่าซึ่งส่วนนี้ลุงพลได้เลือกทนายตั้มแล้วตนก็ไม่สามารถก้าวล่วงได้แต่ตนเชื่อว่าคนร้ายร่วมกันเป็นกลุ่มเพราะคนเดียวนั้นไม่น่าจะทำได้คำว่าร่วมมือกันในทางกฎหมายคือการแบ่งหน้าที่กัน คนหนึ่งดูต้นทางคนหนึ่งลงมือทำและตนมั่นใจว่าไม่น่าจะใช่ลุงพล